ข่าวมิดไนท์ เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เอาเรื่องยังไงงานนี้นะฮะมัลโม่ทีมยักษ์ใหญ่ของลีกสวีเดนเซ็นสัญญากองกลางลูกครึ่งไทยนะ โดยกันนี้ทางด้านของสโมสรมัลโม่ เอฟ เอฟ นะฮะทีมยักษ์ใหญ่แห่งทางลีกสูงสุดสวีเดนประกาศในการคว้าตัวองเดรียสยามสกุลมานะฮะกองกลางดาวรุ่งลูกครึ่งไทยสวีดิชวัย สิบเก้า ปีเข้าสู่ทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการ โอ้โหเป็นว่างานนี้นะผมถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากนะฮะอ่าก็ฝากติดแฮชแท็กและไปเชียร์แข้งลูกครึ่งคนนี้กับลีกสวีเดนกันด้วยนะครับถือว่างานนี้อนาคตไกลไม่ใช่ย่อยเลยนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงงานนี้ระทึกกันทั้งสนามชมช็อตของเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยหลุดแผงหลังวิเซลโกเบเข้าไปซัดด้วยขวาเต็มๆโดยโอกาสของเขาใกล้เข้ามาแล้วเมื่อทางซาเกียสกอซ่านะฮะกุนซือใหญ่แห่งทัพปีศาจแดงอุระวะเรดไดมอนด์ส่งเซอร์ไพรส์ส่งเอกนิษฐ์ปัญญาแนวรุกทีมชาติไทยประเดิมตัวจริงครั้งแรกบนเวทีเจลีกญี่ปุ่นรับบทตำแหน่งเพลย์เมเกอร์เต็มตัวก่อนที่จะเข้าสู่ครึ่งหลังเอกนิษฐ์มีจังหวะในการลุ้นประเดิมสกอร์แรกบนเวทีเจลีกของญี่ปุ่นจะจังหวะหลุดแผงหลังวิเซลโกเบทั้งแผงเข้าไปดวลตัวต่อตัวกันกับยอดนายด่านวิเซลโกเบงานนี้เป็นอะไรที่ระทึกจริงๆครับโอ้โหน่าเสียดายนะฮะที่อีกนิดเดียวนั้นเขาจะสามารถเบิกสกอร์ของเขาได้ในขณะนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แนวรับตัวหลักทีมชาติจีนถอนตัวโค้ชเรียกแข้งทีมตกชั้นเสียบแทนนะโดยการที่ทีมชาติจีนได้ข่าวร้ายก่อนการประเดิมสนามฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม ซี ในเกมบุกไปเยือนไทยวันที่ สิบหก พฤศจิกายนเมื่อกองหลังตัวหลักของทีมอย่างทางไทอัสบราวนิงหรือว่าเจียงกวงไทยแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีของสโมสรเซี่ยงไฮ้พอชต้องขอถอนตัวจากทีมชาติเนื่องจากว่าประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าจนล่าสุดนั้นกุนซือทีมชาติจีนต้องเรียกแข้งทีมตกชั้นมาเสียบแทนโดยทางด้านของไทอัสบราวนิงหรือว่าเจียงกวงไทยนะฮะแข้งวัย ยี่สิบเก้า ปีของสโมสรเซี่ยงไฮ้พอชพลาดการลงสนามในเกมสุดท้ายฟุตบอลลีกของจีนเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บที่เอ็นหัวเข่าซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการเช็คสภาพความพร้อมกับกุนซือทีมชาติจีนอเล็กซานดราจานโควิชน่าจะมาร่วมทีมได้แต่เมื่อถึงเวลานักเตะก็มีสภาพไม่พร้อมจนสุดท้ายแล้วต้องเรียกกองหลังของสโมสรเซินเจิ้นที่ตกชั้นไซนีสลีกวันอย่างซือเฮาเฟิงแข้งวัย สี่ ปีรายนี้มาร่วมทีมท่ามกลางความสงสัยของแฟนบอลจีนที่มองว่ากุนซือทีมชาติจีนน่าจะต้องเรียกนักเตะจากสโมสรอื่นที่มาอยู่ในโซนตกชั้นเข้ามาสู้ศึกให้กับทางทีมชาติในครั้งนี้ สำหรับทีมชาติจีนมีคิวลงทำศึกฟุตบอลโลกปี สอง พันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกลุ่ม สี่ นัดแรกด้วยการบุกมาเยือนทีมชาติไทยวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะแล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงห้องเย็นท่าข้ามยึดจ่าฝูงเหนียวแน่นถล่มไทยอาร์มี่ไปเจ็ดต่อหนึ่งในศึกฟุตซอลลีก โดยสองทีมลุ้นแชมป์ยังจี้ติดกันไม่ห่างนะฮะเมื่อห้องเย็นท่าข้ามได้คทาวุฒิผู้พันวินเรียนเหมาสองประตูพาทีมเปิดบ้านรัวแซงพลิกเอาชนะฟุตซอลไทยอาร์มี่ไปเจ็ดต่อหนึ่งยังคงยึดจ่าฝูงเหนียวแน่นส่วนทางแบ็คเพิร์ลยูไนเต็ดนั้นเปิดบ้านเฉือนธรรมศาสตร์สเตเดียมสามต่อสองจี้ติดสองทีมขณะที่บรูเวฟชลบุรีมาเฮท้ายเกมได้ทางโรดิโก้กดเบิ้ลพาทีมบุกอัดเกษมบัณฑิต เอฟ ซี สุดมันไปห้าต่อสามศึกฟุตซอลไทยลีกสองพันยี่สิบสามนัดที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ โดยการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม เลกที่สอง นัดที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน มีการแข่งขันนะฮะทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่น่าสนใจที่ท่าข้ามสนามชัยจังหวัดสมุทรสาคร เทพพระชัย ห้องเย็นท่าข้ามจ่าฝูง ลงสนาม ยี่สิบ นัดมีทั้งหมด ห้าสิบแปด แต้ม เปิดบ้านรับการมาเยือนเสือดำแห่งแดนตะวันตก ฟุตซอลไทยอาร์มี่อันดับที่ สิบสอง มี สิบสี่ แต้ม จากการลงสนาม ยี่สิบ เกม โดยเลกแรกเป็นทางฟุตซอลไทยอาร์มี่เปิดบ้านพ่ายห้องเย็นท่าข้ามไป สองต่อสี่ โดยเริ่มครึ่งเวลาแรกเป็นทางด้านของทีมเยือนฟุตซอลไทยอาร์มี่บุกขึ้นมานำไปก่อนนะฮะ จากพนันชัยทองอ่วมใหญ่ นาทีที่ เจ็ด ก่อนที่ห้องเย็นท่าข้ามจะมายิงแซง สาม ประตูรวดจากทางคทาวุฒิผู้พันทำประตูตามตีเสมอ นาทีที่ สิบสอง อธิปตพงศ์บุ้งพราย นาทีที่ สิบสอง แล้วก็ไบรอันโกรเมส นาทีที่ สิบห้า จบครึ่งแรกห้องเย็นท่าข้ามขึ้นนำไปอยู่ สามต่อหนึ่ง ส่วนในครึ่งหลังเนี่ยยังคงเป็นทางเจ้าถิ่น มาบวกสกอร์เพิ่มจากทางวินเรียมทำคนเดียว สอง ประตู นาทีที่ สามสิบสอง และก็นาทีที่ สามสิบห้า ณัฐพล แตงพลอย นาทีที่ สามสิบหก และก็คทาวุฒิผู้พันมาทำประตูที่สองของตนเองในเกมเกมนี้ นาทีที่ สามสิบแปด จบเกมห้องเย็นท่าข้ามเปิดบ้านพลิกแซงเอาชนะฟุตซอลไทยอาร์มี่ เจ็ดต่อหนึ่ง ส่งให้เจ้าถิ่นนั้นเก็บเพิ่มเป็นทั้งหมด หกสิบเอ็ด แต้ม จากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัด รั้งตำแหน่งจ่าฝูงต่อไป ส่วนทีมเยือนลงสนาม ยี่สิบเอ็ด นัด มีทั้งหมด สิบสี่ แต้ม เท่าเดิม ยังต้องลุ้นหนีตกชั้นกันต่อไปนะ ขณะที่อีกคู่หนึ่งที่ยิมเนเซียมชั้น สิบสอง นะฮะ ม.เกษมบัณฑิตวิทยาเขตร่มเกล้าโต๊ะสเตเล็กสิงห์ร่มเกล้าเกษมบัณฑิต เอฟ ซี อันดับ สิบ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้มจากทั้งหมด ยี่สิบ นัด เปิดรังรับมือฉลามตัวเล็กบลูเวฟชลบุรี อันดับ สาม ลงสนาม ยี่สิบ นัด มีทั้งหมด สี่สิบห้า แต้ม โดยเล็กแรกบลูเวฟเปิดบ้านเอาชนะเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ไป สามต่อหนึ่ง ครึ่งแรกเป็นทางทีมเยือนบลูเวฟชลบุรีบุกมาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน จากพีรพัฒน์แก้ววิไลหลังจากนั้นทั้งสองทีมพยายามจะหาจังหวะจบสกอร์ แต่ยังไม่มีประตูเพิ่มเติม หมดเวลาครึ่งแรกบลูเวฟชลบุรี บุกขึ้นมานำหนึ่งต่อศูนย์ กลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลัง ทีมเยือนมาได้ประตูเพิ่มจากทางบรดิคาคามาโก ก่อนที่เกษมบัณฑิต เอฟ ซี จะมาทำประตูตีไข่แตกจากทางพัฒการสังสุวรรณทางบริเวณชลบุรีเองก็มาได้ประตูหนีห่างจากทางสุภวุฒิเถื่อนกลางอีกครั้งในครั้งนี้ หลังจากนั้นเจ้าถิ่นก็มาทำประตูไล่ตีตื้นจากทางลวนนะฮะโกเมสก่อนที่เจ้าถิ่นจะมาได้ประตูตามตีเสมอสามต่อสามจากทางณัฐวัฒน์ชูทัพท้ายเกมเป็นทางฝั่งทีมเยือนมาบวกประตูเพิ่มสองสกอร์กลับมานำอีกครั้งจากโรดิโกคามาโกและก็รณชัยจูงวงสุขจบเกมเกษมบัณฑิต เอฟ ซี เปิดบ้านแพ้บริเวณชลบุรีไปสามต่อห้าส่งให้ผู้มาเยือนเก็บเพิ่มไปทั้งหมดสี่สิบเอ็ดแต้มจากทั้งหมดยี่สิบเอ็ดนัดส่วนเจ้าถิ่นลงสนามยี่สิบเอ็ดนัดมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดแต้มเช่นเดิมส่วนผลการแข่งขันอีกสองคู่ที่เหลือแบล็คเพิร์ลนะฮะชนะธรรมศาสตร์สเตเดียมไปสามต่อสองทำให้แบล็คเพิร์ลนั้นยังจี้ติดห้องเย็นท่าข้ามจากฝูงสองแต้มนัดต่อไปแบล็คเพิร์ลจะเปิดบ้านรับมือห้องเย็นท่าข้ามในเกมชี้ชะตาแชมป์ซีซั่นนี้และคู่สุดท้ายแบงคอก บี ที เอส เสมอราชภัฏเพชรบุรีไปสามต่อสามสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกสองพันยี่สิบสามเลกสองนัดที่ยี่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ที่สิบสองพฤศจิกายนมีการแข่งขันทั้งหมดสามคู่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนนทบุรีฟุตซอลคลับพบการท่าเรือ เอ เอส เอ็ม ที่ลำโพสเตเดียมเวลา สิบแปดนาฬิกาสุราษฎร์ธานีพบทางมภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ข้างตาปีอารีนาจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เอ็น ที ฟุตซอลคลับพบราชนาวีที่อาคารกีฬาในร่ม เอ็น ที สำนักงานแจ้งวัฒนะถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook และก็ YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์และก็แอปพลิเคชัน T-Sport เจ็ด ในครั้งนี้นั่นเองครับ อ่าผมเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เป้าคือสามแต้มทีมชาติไทยซ้อมต่อเนื่องกฤษดารับเจอจีนไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนนะ โดยงานนี้ทางด้านของทางนะฮะณ บี จี พี ยู Training Center ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนจะปะทะกับจีนและก็สิงคโปร์วันที่ สิบหก และก็ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนโดยการฝึกซ้อมในครั้งนี้มีนักเตะทั้งหมด ยี่สิบสอง คนโดยขาดเพียงแค่ สี่ นักกีฬาที่ค้าแข้งต่างแดนจะตามมาสมทบในภายหลังโดยการฝึกซ้อมเน้นที่ความเข้าใจในการเล่นร่วมกันใช้เวลาฝึกซ้อม หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีก่อนการฝึกซ้อมกฤษดากาแมนนักเตะทีมชาติไทยได้กล่าวเลยนะว่าผมเพิ่งจะมาซ้อมกับทีมได้เป็นวันที่สองก่อนหน้านี้ได้ฟื้นฟูร่างกายโดยรวมแล้วสภาพร่างกายของผมก็พร้อมนักกับทางทีมชาติจีนเกมเจอกับจีนเป็นเกมแรกของการแข่งขันซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะว่าเกมนี้เราตั้งเป้าจะเก็บสามแต้มให้จงได้จีนเป็นทีมที่แข็งแกร่งนักเตะล้วนแล้วแต่มีคุณภาพแต่เราจะสู้เต็มที่อย่างแน่นอนในครั้งนี้ฝากแฟนบอลไทยมาเชียร์กันเยอะๆครับส่งเสียงเชียร์ทำให้พวกเรานั้นยิ่งมีกำลังใจที่จะลุยคู่แข่งอย่างแน่นอนสำหรับทางทีมชาติไทยมีโปรแกรมฝึกซ้อมอีกสามครั้งก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพั พันยี่สิบหก โซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบสองกลุ่ม สี่ matchday ที่หนึ่ง พบกับทีมชาติจีนที่สนามราชมังคลากีฬากีฬาสถานวันที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ